ไม่ว่าจะเป็นเหล็กกลางเหล็กสั้นหรือเวท ตกชิปแล้วตกเนี่ยต้องบนกรีนเสมอ
ต้องบนกรีนเพราะว่าบนกรีนเป็นหญ้าตัดสั้นเท่ากันหมดเลย
คำนวณได้คาดเดาได้
แล้วก็พื้นราบมันจะเอียงหรือจะ slope ก็แล้วอะไรก็ตามแต่แต่ว่ามันกระดอนเท่ากันหมดมันคาดการณ์ได้
ครับ พอตกกรีนปุ๊บก็กลายเป็นพัตต์เลยไม่ลงก็นัวเนีย
ครับนะฮะยังไงก็ไปฝึกซ้อมกันนะฮะโหดบ้างฮาบ้างครับคงเป็นเพราะโชคไม่ดีละมั้งไปดูฮะ
มา บ้างครับ ไม่ใช่ว่าเอาไม่ดีมั้ง ครับ เป็นเพราะโชคดีไม่ดีละมั้งไปดูครับ
โหดบ้าง
โหดบ้าง
ฮาบ้าง
ฮาบ้าง
หนุ่มคนนี้ครับพันเชือกมาครับโอ้โหดูค้รับปลายเชือกมันหนักฮะ
โอ ยจุกเสียดครับ อ
มันไว้ถ่วงฮะแล้วดูจังหวะดีๆครับดูภาพสโลว์ครับ
ร่อยเต็มเป้าตรงนั้นครับอ
ปักเข้าไปครับโอ้โห
ร่อยเต็มไข่เลย
เป๊ะเลยฮะ จุกเลยฮะตัวงอเลยเต็มๆอันนี้ฮะ
งอเลย
banana boat ฮะแต่เขาเป็นเรือลากครับกระเด้งลงมาเลยฮะโอ้โห
อ ร่อยเลย
โซฟา
จังหวะสะดุด คลื่นนะแล้วดูคุณพ่อฮะ
นี่ so far so good เลย
ขำเลยวันนี้
กระเด้งลอยไปตัวเองลอยแล้วดูมานั่นไม่ทันรับเลยฮะ
ดูครับ ไม่ทันตั้งตัวเลยดูครับครับตีลังกาครับ
อันนี้ฮะหนุ่มคนนี้ครับ ปั่น
โอ้โห
ดูครับ
จักรยานถอยหลังฮะโชว์ครับโซเชียลครับ
ดูครับดู ตู้
เรียบร้อย
โอ้ยตายแล้ว
แค่คิดก็ผิดแล้ว
แม่
หมวกไม่สวมด้วย
โดนไม่ดีด้วย
นะฮะ ดีนะหัวไม่โดนพื้นนะโอ้เจ็บนะนะ
โดน หงายท้องเลย
อันนี้ฮะตั้งกล้องถ่ายครับกะให้โลกจำครับโซเชียลครับ
อ
ดูครับโทรศัพท์
ร่อยเลย
หาย
หล่นลงไปในน้ำแล้วหลุดฮะ
อืม
โอ้ iPhone ด้วยนะครับนั่นน่ะ
อยาก
อืม
iPhone 10 ถึง
จะด่าเลย
15 นี่เหมือนกันหมดเลยดูไม่ออกนะฮะโอ้โน่เลยครับเซ็ง
อืม
โอ้
ฮะ
เซ็งแน่นอน
อันนี้ซ้อมครับซ้อม
ครับ
drive ครับโอ้โหดูค้รับเหวี่ยงไปครับ
ครับโอ
ไป
เอ้า
ไม่ไปครับ
สวยงามมากฮะไม่ใช่ลูกครับไม้
ลูกไปลูกไม่ไปแต่ไม้กอล์ฟไปครับ
โอ้โห อันนี้ฮะขนของย้ายบ้านนะแล้วยางครับ
ดูครับดูครับดีครับ
อันนี้พวก กระเด้งฮะดึง
ครับกระเด้งกระเด้งครับ
ดึง
ไปไหน
ดูครับ
ดึงมันไม่อยู่กับที่ครับ
เอ้า
แกนึกว่ายางจะอยู่กับที่แล้วมันกลิ้งไปแล้วเป็น
มันกลิ้ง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 ลงกลิ้งลงกระโดดตี
ลาดครับดูฮะไป
โอ้
แน่
แล้วฮะ
เลย
แม่ไอเราก็คิดว่ายางมันจะยางมีลมอยู่ฮะ
มันมีลมอ่ะยังมีลม อ่า
โอ้ตอนนี้ไม่ใช่ยางมีลมฮะไอเจ้าของบ้านก็มีลมฮะ
เป็นลม
โอ้ลมขึ้นเลยฮะ
กลิ้งกลิ้งกลิ้ง
มานี่ก่อนโอ้โห
เวียนหัวแหละ
อ่ะคุณผู้ชมแจกเสื้อลีดิงสองตัวเช่นเคยครับเข้าไปตอบคำถามแฟนเพจสปอร์ตทิปแชร์ทิปโปรโมทไปใน
อย่าหาทำนะ อย่าหาทำนะฮะ
Facebook ของคุณนะฮะ เอาทองไปจำนำมาพี่
ซื้อมาจากร้านไหน
เอาทองไปจำนำมาไม่ใช่คนละร้านอันนี้ทองจริง
น่าก็แล้ว
เอาไปจำนำมาฮะผ่านไป3 เดือนนะพี่ ไอเจ้าของร้านโทรมาบอกผมน้อง
น้องน้อง
ทองน้องขาดนะ
นะนะค่ะหายนะหัวเราะไม่
ขำ
ผมก็ถามเขาบอกว่าเอ้ย
ออกเลยสักเลย
ตอนผมเอาไปยังไม่ขาดนะ
คิดว่ามันยัง
ใครทำอะไรหรือเปล่าทองผมอะมันขาดได้ยังไง
อ่า อืม อืม
ใช่ไหมพี่ทองอยู่กับที่อะมันต้องมีคน
ลงจำนำโทรมาเขาดูแลลูกค้าดีมาก
ใช่ลงนำโทรมาบอกทองน้องขาดนะ
ฟังไปครึ่งทางแล้วรู้จะไม่ตลกแล้ว
ไม่จบแล้ว
ยก นี่
เอาพี่เรา
เอา ดีๆนะ
ตอนเราเอาไปสภาพยังดีอยู่พี่
ต้องคู่แล้วเอาดีๆนะ
ตอนเราไปสภาพยังดีอยู่แล้วอยู่โทรบอกทองน้องขาดนะอ่ะแสดงว่ามีคนทำอะไรแล้วถูกไหมฮะ
ตอนไปจำนำกับตอนที่เขาโทรมานี่ห่างกันเยอะไหม
3 เดือน
นิ่งเลย นิ่งเลย
อันนี้ไม่ได้อ่ะ
เดี๋ยวนี้ก็ได้5 เดือนแล้ว3 เดือน5 เดือน
มานานแล้ว
อ่ะงั้นแถมไปเริ่มหนึ่งแล้วกันแถมเรื่อง
ไปเลือกเอาก็แล้วกัน
พอก่อนเถอะ
สองเรื่องเลย
โอ้ใช้สองเรื่องเลย
ครับผม
โอ้ยสองเรื่องครบ
โอ้ถ้าเป็นลูกหนังชั้นสองอะใช่ไหม
เป็นหนังสองเรื่องควบฮะ
ชั้นสาม
โอ้ย
บอกเลยนะครับว่าตำแหน่งในบริษัทเนี่ย
อ่า
ผมอาจจะเป็นแค่ลูกน้อง
อะไร
อืม
แต่พอถึงหน้าพระป่าเมื่อไหร่อ่ะผมอ่ะเป็นประธานทุกครั้ง
โอ้แย่เลย
สุดยอดนะฮะ
โอเค
เจอ
โดนทุกซองนะช่วงนี้ โดนจนไม่มีอะไรกินแล้วเนี่ย ขอบคุณนะเจอกันใหม่งานหน้าสวัสดีครับ
เจอกัน เจอกันใหม่วันอาทิตย์หน้าสวัสดีครับ